สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เดินทางผ่านมาทางนี้นะครับ มาเจอ เพื่อนบ้านนี่แหละครับ จะพ่นยาฆ่าหญ้าโดยใช้โดรนนะครับ โดรนการเกษตรนะครับท่านผู้ชมครับ เครื่องนี้รับจ้างอยู่เนาะ
ครับ
รับจ้างไรแต่ไหน
เริ่มต้นไร่ละ100ครับ
รับจ้างอยู่นะครับไร่ละ100เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้เนอะ
ครับ
ท่านผู้ชมที่จะสนใจก็ตามเบอร์โทรนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เบอร์โทรของแดนนะครับ
หัวท้ายพุ่นบอกนะ
ประมาณ10 ไร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของโดรนการเกษตรนะครับกำลังปรับกันอยู่นะครับ เราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ
วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
เอาละครับ เริ่มทำงานแล้วนะครับ เอา ใส่ยาใส่อะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คนบังคับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถอยห่างๆนะครับ เอาละครับ ขึ้นไปแล้วครับ ดูการทำงานของโดรน การเกษตรนะครับพ่น วันนี้เราพ่นยาฆ่าหญ้านะครับพ่นยาฆ่าหญ้ายาคุมได้นะครับ รับจ้างด้วยนะครับท่านผู้ชมครับไร่ละ100 บาทเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ความยากง่ายอยู่ที่พื้นที่การเกษตรนะครับ ว่า มีความยากง่ายแค่ไหนนะครับ ก็เริ่มต้นที่100 บาทนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปนะครับ สนใจก็โทรตามเบอร์นี้ได้นะครับ ครับยาก็พ่นลงมาแล้วนะครับ เจ้าของกำลังจะบังคับอยู่นะครับ
สีสันก็ได้
ฮะ
สีสันก็ได้
อะไร
ตั้งหน้าสองอันนั้นมันว่าแบบ มันลาย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
กากบอก
พื้นที่นี้ก็ประมาณ10 ไร่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับดูบังคับด้วย รีโมทนะครับ มี GPS บอก ระยะทางเรียบร้อยนะครับ
มันแบบนี้ว่ะ เบอร์เนี่ยเอาตามกี่เมตรเนี่ย ฮะ สูง
ความสูง 2.2 เมตร 2.1 2.0
เอาต่ำกว่านี้ก็ได้ เอาลงต่ำกว่านี้ก็ได้
ต่ำกว่านี้ก็ได้เนาะปรับได้เนาะ แต่ในระยะนี้ก็ประมาณ2 เมตรนะครับ ดูที่จอบังคับนี่นะครับ ไฮ ประมาณ2 เมตรนะครับ อยู่ที่พื้นที่นะครับ2 เมตร1 เมตร 90 2 เมตรกว่านะครับมาแล้วครับ เป็นโดรนการเกษตรนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็สะดวก ขึ้นนะครับ จะพ่นยาคุมหญ้ายาฆ่าหญ้านะครับ มาใช้บริการได้นะครับ พ่นปุ๋ย น้ำก็ได้เนาะ นี่ครับดูพื้นที่นะครับพื้นที่ นาแปลงนี้ก็มีประมาณ10 ไร่นะครับ เป็นของเจ้าของโดรนเองนะครับ เป็นของ แดนนะครับชื่อแดนครับเป็นของแดนนะครับ10 ไร่นะครับ เจ้าของที่นาก็ ซื้อโดรนการเกษตรมารับจ้างด้วยครับท่านผู้ชมครับ ถามแดนว่าเริ่มต้นที่ไร่ละ100 บาทนะครับ ตามเบอร์โทรนี่แหละครับ ที่อยู่ภูซางนะครับภูซางเชียงคำก็มาติดต่อที่บ้านได้นะครับบ้านกอน้อยตำบลทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ มาติดต่อโดยตรงเลยครับ มาดูการทำงานกันก่อนนะครับ การทำงานของโดรนการเกษตร
ท่านเนาะ
ครับไปแล้วครับไปแล้ว
บอกใหญ่เลย
ปล่อยมันนะ
ไปเลย
ปล่อยมันหลัง
เอาใหญ่เลย เร็วเร็วพ่อเร็ว พ่อเลยก็
งามก็จังว่าตายไปนั่นเลยไปบน
มีอย่างกันมันจะยุดขนาด
อืม
โอ้ขนาด
บอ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  ลงได้ก็
โดนลงข้างหน้าก็ได้กันนะ ก็ได้
ได้ก็ลงได้ก็ นี่จะเอานี่ไปซัดแล้วเนาะแบตแค่นี้เนาะเดี๋ยวจะบัตันเนาะ
เดี๋ยวไอ้นั่นจะมดแล้วนะแม่ล้อน่ะ
แบตเปลี่ยนก็
ทำเดี๋ยวก็ได้
เปลืองอยู่ครับ
เปลี่ยนเลย
ครับ
ใจได้กี่นาทีแบตก้อนหนึ่ง
ประมาณ20 นาที
โอ้เปลี่ยนแล้วเนาะ
ครับ
แบตก้อนหนึ่งใจ20 นาที ต้องเงินแบตสำรองเนาะ
ครับ
ต้องแบตสำรอง นะครับมาแล้วครับการทำงานนะครับติดต่อนะครับที่บ้านกอน้อยตำบลทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาได้นะครับตามเบอร์โทรข้างล่างนะครับ นี่ครับโฉมหน้าของน้องแดนบังคับโดรนอยู่นะครับ
แรงคนนี้ละเนาะ
นะครับพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ
อือ
ถัง
ไม่เลยเนาะย้ำ
หนึ่งใจกี่ลิตร
ถังหนึ่ง10 ลิตรครับ
ก็จะเลย
ถัง10 ลิตร
ออกในของกระเจ้งก่อน
ได้ประมาณ 3-4 ไร่
มัน
ถ้า3-4 ไร่ก็ต้องลงมาเติมน้ำยาใหม่เนาะ
ครับ
ถามเขาเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องเติมมานี่
ที่แม่เรากำแบกเสียเครื่องแล้วกัน
น่าจะหมดแล้วนะเดี๋ยวเรา
ยาน่าจะหมดละ
ยาก็จะหมดแล้วครับเดี๋ยวเราก็เอาโดรนลงจอดแล้วก็
เจ้าเนี่ยค่ะ
เติมน้ำยาใหม่นะครับ
นี่จะต้องที่จะเอาไปใช้ที่
แบตก็จะหมด น้ำยาก็จะหมด
วัดนี่กล้องเนาะ
นะครับโดรนลงจอดแล้วครับ
โอ้มาหันมาได้กันนะรถนั่น
เดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากครับท่านผู้ชมครับ มีเครื่องมือการเกษตรนะครับ ใช้เทคโนโลยีมาช่วยนะครับ ก็สะดวกเยอะขึ้นนะครับการทำการเกษตรตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มี โดรนมาช่วยนะครับ นะครับจะลงจอดเติมน้ำยาก่อนนะครับ น้ำยาหมดครับ แบตก็จะหมด
เครื่องนั่งเนาะ
ของใส่ย้อนนะ
ถังนี่10 ลิตรเนาะ
ครับ
ถัง10 ลิตรนะครับ
เริ่มแล้วนะ
เรื่องไม่น้อยวะเป็นฟองของสารจับใบ
ก็
อ๋อ
เราถ้าใส่สารจับใบมันจะเป็นฟอง มันจะเป็นแค่ฟองอะค่ะต้องเอาดันเอาฟองออก
อ้าวเรียบร้อย
แบตแบต
เปลี่ยนไปแล้ว
อย่าง
เปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนแบตนะครับต้องมีแบตสำรองนะครับเพราะว่า แบตก้อนหนึ่งก็ใช้ประมาณเท่าไหร่ก็3 นาทีเนาะ
ครับ10 กว่านาที3 นาทีเนี่ย
โอ้แม่ว่าอยู่คนเดียวบอกว่ารอแบตอันนี้เลย
ไม่ใช่มันไปซื้อยา
อ๋อนึกว่าแม่ว่าจะเอาไปชาร์จ
อันนั้นที่ไปซื้อเดี๋ยวปล่อยจะไปซัดกันแล้ว
นี่ครับ เปลี่ยนแบตใหม่ครับ แบตก้อนหนึ่งก็10 กว่านาที20นะครับ20 นาทีครับ ก็ พอดีกับน้ำยานะครับน้ำยาก็จะหมดพร้อม ใกล้ๆเคียงกับแบตเตอรี่นะครับ ก็มาจอดโดรนแล้วก็เติมน้ำยาพร้อมเปลี่ยนแบตด้วยนะครับ เอาครับ บินต่อครับบินต่อ เอาถอยหน่อยครับถอยหน่อย เอาถอยห่างหน่อยครับ บินรอบสองครับท่านผู้ชมครับบินรอบสอง ไปแล้วครับ ที่วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมโดรนการเกษตรนะครับ วันนี้พ่นยาฆ่าหญ้านะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่อยู่อำเภอภูซางอำเภอเชียงคำนะครับ มาใช้บริการได้นะครับ น้องแดนบอกว่าคิด ไร่ละ100 บาทเริ่มต้นนะครับ เอาแดนฝากเบอร์โทรให้ลูกก้าจิม
0636494692 ครับ
ก็มีอะไรก็โทรตามเบอร์นี้นะครับ ก็ลงไว้ใต้คลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โทรมาหานะครับ จะพ่น ยาอะไรพ่นปุ๋ยได้นะครับ ปุ๋ยน้ำได้ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปใหม่นะครับ